สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิดีโอเฉลยนะครับ เรื่องเสียงของวันที่ 20 กันยา 2564 ครับ ข้อแรกนะครับเมื่ออ่านโจทย์นะครับ ก็จะได้เห็นได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของ เบสิกของเรื่องเสียงนะครับ ก็คือเรื่องของความเร็วเสียงนะครับ ก็นะครับ อันนี้นะครับ เมื่ออ่านโจทย์แล้วเราก็จะวาดรูปตามที่โจทย์บอกนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นหัวแถวนะครับ ส่วนคนนี้นะครับเป็นท้ายแถวนะครับ เขาถามว่า ระยะตรงนี้นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่เราก็ใช้คือ s เท่ากับ vt ใช่ไหมครับ นะครับ แล้วเราก็รู้ v อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขากำหนดมาเป็น 340 นะครับ แล้วเราก็อาจจะต้องหา t ให้ได้นะครับ เพื่อมาเข้าสูตรเพื่อหา s นะครับ t ตรงนี้นะครับก็คือ1/4ใช่ไหมครับ ของ 1.6 นะครับ เพราะว่า ห่างกัน1/49นะครับ แต่ว่าจังหวะของการตีกลองเนี่ยห่างกัน 1.6 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ 0.4 วินาทีนะครับ ดังนั้นสูตรตรงนี้ก็จะได้ว่า 340 คูณด้วย 0.4 นะครับ ก็เท่ากับ 100 เท่ากับ 136 เมตรนะครับ ข้อต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ การแปรผันนะครับ ก็อันนี้ นะครับ ถ้าสมมุติว่าโตเท่านะครับ อันนี้พูดถึงสายลวดของไวโอลินนะครับ ถ้าโตเท่าก็จะได้ว่ามิวก็ต้องเท่ากันใช่ไหมครับ เพราะมิวนี่คือ มวล ส่วนด้วยความยาวนะครับ เท่ากับ m ส่วน l นะครับ ถ้าตึงเท่านะครับ ก็หมายความว่า T แรงตึงเชือกเท่ากันนะครับ V เท่ากับ F แลมดาเท่ากับ root 1 root T ส่วนมิวนะครับ ถ้า V เท่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะดูว่า เชือกเส้นแรก สายเส้นแรกนะครับ ให้ความยาวเป็น L นะครับ ส่วนสายเส้นที่2นะครับ ให้ความยาวเป็น 5L นะครับ F แรกนะครับ จะเท่ากับ 480 และ F ที่2จะเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ อันนี้นะครับก็คือเป็นเส้นลวดใช่ไหมครับ การสั่น1ครั้งนะครับ ก็ จะได้การสั่นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ หมายความว่าได้เป็น ครึ่งแลมดาใช่ไหมครับ เพราะว่า1แลมดาก็คือ2ลูก อันนี้มี1ลูกก็เป็นครึ่งแลมดานะครับ จะเท่ากับ L นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะได้ว่าแลมดาส่วน2เท่ากับ L นะครับ และจากสูตรนะครับ ก็คือ v 1เท่ากับ v 2ใช่ไหมครับ เพราะว่า v เท่า ใช่ไหมฮะ ก็เท่ากับ F1 แลมดา1เท่ากับ F2 แลมดา2นะครับ480คูณด้วย 2L นะครับเท่ากับ F2 คูณกับ 10L ใช่ไหมครับมันคือ 5L ไปคูณกับ2นะครับเพราะว่าให้เป็น1แลมดานะครับก็จะได้ว่า F2 เท่ากับ96 เฮิรตซ์ นะครับอันนี้เป็นคำตอบ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของระดับนะครับ เพราะฉะนั้น จะได้ว่านะครับเดลต้าเบต้านะครับเท่ากับ S2 ลบ S1 นะครับ ก็จะเท่ากับ10 ล็อกนะครับ P2 ส่วนด้วย P1 นะครับ เบต้า2ลบ90ก็จะเท่ากับ10ล็อก3ส่วน1นะครับก็จะได้ว่าเบต้า2ก็จะเท่ากับ 94.8 นะครับก็ตอบ 95 เดซิเบลนะครับ ข้อนี้นะครับ เป็นถามเบสิกนะครับว่าองค์ประกอบของการได้ยินเสียงมีอะไรบ้างครับอันนี้ตอบง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับอันนี้ตอบข้อ4นะครับข้อต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของเสียงก้องนะครับก็คือการสะท้อนใช่ไหมครับอันนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นหน้าผานะครับและนี่มีคนอยู่ตรงนี้นะครับ และเขาถามว่าระยะห่างระหว่างหน้าผาเท่ากับเท่าไหร่นะครับ การได้เขาบอกว่าได้ยินเสียง3ครั้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูก่อนว่า3ครั้งเนี่ยเป็น3ครั้งตรงไหนบ้างนะครับเมื่อพูดออกไปนะครับเมื่อคนเนี่ยเปล่งเสียงออกไปนะครับครั้งแรกที่เขาจะได้ยินคือเสียงไปชนผนังด้านหนึ่งและกลับเข้ามาอันนี้เป็นครั้งที่1นะครับ อันนี้1นี่คือหมายถึงวินาทีที่1นะครับ ส่วนครั้งที่2นะครับก็คือเสียงพูดออกไปอันนี้ไปด้านซ้ายใช่ไหมครับส่วนอันนี้ไปด้านขวา เมื่อไปด้านขวาแล้วกลับมานะครับ อันนี้เป็น3วินาทีเพราะว่าเราสมมุติว่าให้คนนี้ยืนไม่ได้ยืนตรงกลางนะครับแต่ว่าให้ยืนค่อนมาทางซ้ายเพราะฉะนั้นเสียงที่ได้ยินจากทางซ้ายก็จะสั้นกว่าเสียงที่ได้ยินจากทางขวานะครับอันนี้คือครั้งที่2ใช้เวลา3วินาทีใช่ไหมครับส่วนครั้งที่3นะครับก็เป็นเสียงที่ได้ยินจากอันที่ ไปชนข้างซ้ายและไปชนข้างขวาและกลับมานะครับอันนี้เป็นครั้งที่3ใช้เวลา4วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า x นะครับก็จะเท่ากับ vt นะครับก็เท่ากับ334นะครับคูณด้วย c ส่วน2นะครับเท่ากับ668นะครับเมตรนะครับ4ส่วน2นี้มาจากไหนนะครับก็ มาจากการที่ว่าเราดูอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ4วินาทีตรงนี้ คือระยะ2เท่าของระยะห่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้า1เท่าของระยะห่างเราก็ต้องเอา4ไปหารด้วย2เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ668ครับ ครับข้อต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการหักเหนะครับผม ครับถ้าผมวาดนะครับเส้นรังสีนะครับ จากน้ำนะครับขึ้นมาบนอากาศนะครับ แป๊บนึงนะฮะ สมมติผมวาดเส้นรังสีนะครับจากน้ำขึ้นมาบนอากาศนะครับ เขาบอกว่าหน้าคลื่นนะครับทำมุม70องศาจากผิวน้ำใช่ไหมอันนี้หน้าคลื่นนะครับกับเส้นรังสีจะต้องตั้งฉากนะครับสมมติว่าตรงนี้ตั้งฉากนะครับ พี่ให้ตรงนี้เป็น70นะครับ แล้วก็นะครับถ้าพี่มองสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับก็ตรงนี้จะต้องเป็น20ใช่ไหมฮะเพราะว่าอันนี้ฉากใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ต้องเป็น20เพื่อให้รวมกันได้180ใช่ไหมฮะอันนี้เป็น20นะครับ เดี๋ยวพี่กลับมามองรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะอันนี้เป็น90นะครับอันนี้เป็น20หมายความว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น70นะฮะ ตรงนี้เป็น70 70ใช่ไหมฮะ แล้วก็70ตรงนี้เราให้เป็นเซตา1และตรงนี้เป็นเซตา2นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะได้สูตรว่า นะครับไซน์เซตาแอร์นะครับก็คือในอากาศส่วนด้วยไซน์เซตาน้ำนะครับ ก็จะเท่ากับ V air นะครับส่วนด้วย V น้ำนะครับ V ในอากาศนะครับก็คือ340นะครับส่วน V ในน้ำคือ 1,500 นะครับ เพราะฉะนั้น ไซน์เซตาของอากาศจะเท่ากับ340ส่วนด้วย 1,500 นะครับ คูณกับไซน์ของเซตาน้ำนะครับก็คือ70นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราประมาณนะครับก้อนนี้เราประมาณมาว่าได้1/5แต่ว่ามันจะมากกว่านะครับนิดหนึ่งใช่ไหมฮะ เพราะว่า ถ้าเป็น300เนี่ยคือ1/5พอดีเพราะฉะนั้น340มันจะมากกว่า1/5นิดหนึ่งนะครับส่วนนี้ไซน์70นะครับมันจะน้อยกว่า1ใช่ไหมฮะเพราะว่าไซน์90เป็น1เพราะฉะนั้นไซน์70จะเป็น0จุดกว่าๆที่ค่อนข้างไปทาง1นะครับอันนี้ประมาณนะครับจุด2นะครับ แล้วนะครับเมื่อ 0.2 เราจะดูว่าไซน์เซตาเท่าไหร่ 0.2 เนี่ยอยู่ระหว่าง 0.5 ใช่ไหมฮะ กับ 0 เรารู้ว่าไซน์ของมุม 30 นะครับคือ 0.5 นะครับส่วนไซน์ของ 0 คือ 0 นะครับเพราะฉะนั้นไซน์เซตาอยู่ระหว่างนี้เพราะฉะนั้นเซตาก็ต้องอยู่ระหว่าง 0 ถึง 30 นะครับก็มี2 choice คือ choice นี้กับ choice นี้ นะครับ 0 นะครับ อันนี้คือ 0.5 นะครับ ถ้าตรงกลางระหว่าง 0 กับ 0.5 คือ 0.25 ใช่ไหมครับ อันนี้เทียบเคียงกับ0นะครับอันนี้คือ30อันนี้เทียบเคียงกับ15นะครับ แล้ว 0.2 เราอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ระหว่าง0ถึง15เพราะฉะนั้นตรงนี้มีช้อยเดียวนะครับตอบช้อย4นะครับ ข้อต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการ แทรกสอดนะครับ จุด P อยู่ตรงนี้นะครับอาจจะอยู่ใน แนวของ AN ใช่ไหมฮะ เพราะว่าจุด P คือเสียงดังนะครับเสียงดังแต่ว่าเป็นแนว AN นะครับแล้วก็เขาถามว่าเสียงหายไปกี่ครั้งเขาถามก็คือถามว่าเจอแนวโหนดกี่ครั้งนะครับ เราก็ต้องหาว่าจุด P นะครับเป็น AN ที่ เท่าไหร่ก็คือเราถามว่า n เท่ากับเท่าไหร่นะครับเราใช้สูตรว่า d sin เซตา เท่ากับ n v ส่วนด้วยความถี่นะครับ d เป็น6นะครับ sin เซตานะครับ ก็คือ30ส่วน45ใช่ไหมฮะไอ้54ใช่ไหมฮะ30ส่วน54นะครับก็จะเท่ากับ n นะครับ340นะครับส่วนด้วย510นะครับ เราก็จะได้ว่า n นะครับเท่ากับ5ดังนั้น เจอโหนด5ครั้งนะครับตอบข้อ3ครับ อันนี้เป็นเรื่องของส้อมเสียงนะครับเมื่อนำเทปกาวแผ่นเล็กๆมาติดนะครับ มวลเพิ่มนะครับมันจะเท่ากับ F ลดใช่ไหมฮะเหมือนที่พี่เคยพูดไว้นะครับ งั้นครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นส้อมเสียงนะฮะ470 เฮิรตซ์นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เป็นไปได้อีก2ทางก็คือ476 เฮิรตซ์นะครับหรือว่า464 เฮิรตซ์นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเกิด B นะครับ6นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูว่า เราจะใช้ตัวนี้หรือใช้ตัวนี้นะครับอันนี้470นะฮะเพราะฉะนั้นความถี่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นต้องตอบ464เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ464 เฮิรตซ์เป็นคำตอบครับ ข้อต่อไปนะครับเป็นเรื่องของหลอดกำทอนนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเป็นปลายเปิดนะครับ L ก็จะเท่ากับแลมดาส่วน2ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นปลายปิด นะครับ L ก็จะเท่ากับ แลมดาส่วน 4นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้นะครับเกิดการกันทอนได้3ครั้งนะครับ แล้วก็เขาให้เลือกหลอดที่สั้นที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ นะครับเป็น ปลายปิดใช่ไหมฮะ L ก็จะเท่ากับใช้สูตรของปลายปิดนะฮะ 2n ลบ1ส่วนด้วย 4f นะครับคูณกับ v นะครับก็จะเท่ากับ5นะครับคูณกับ350นะครับ ส่วนด้วย4คูณ700นะครับ เท่ากับ 0.625 เมตรนะครับ เท่ากับ62 เท่ากับ 62.5 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบช้อยที่4ครับ ใช่ไหมฮะ เพราะว่าถ้าสั้นกว่า62จะไม่เกิดกำทอนใช่ไหมฮะ ก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็น70ครับข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของด็อปเปอร์นะฮะ ครับตรงนี้นะครับ F นะครับของ source นะครับเป็น400นะครับแล้วก็ มี V เป็น25นะครับเราก็ได้ว่า lambda นะครับ V ส่วนด้วย F เท่ากับ350นะครับ ส่วนด้วย เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคิดนะครับ F ที่ได้ยินนะครับ มันจะเท่ากับ V นะครับ VL นะครับ V VS นะครับอันนี้นะครับ อันนี้คือคูณอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องลากเส้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น V ตรงนี้นะครับเมื่อ มีตรงข้ามกับเส้นที่ลากมาตรงนี้นะครับหมายความว่า V 25 ตรงนี้นะครับ ต้องลบนะครับอันนี้คือ V source ใช่ไหมฮะ ส่วน VL นะครับเป็น0อยู่แล้วตัดทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สูตรตรงนี้เมื่อเราเขียนให้สวยงามตรงนี้ผมขอพี่ขอลบนะครับ ก็ต้องเป็น V นะครับบวก0นะครับหรือว่าลบ0ก็ได้นะครับส่วน V ลบ VS ก็คือ25นะครับ F งั้นเท่ากับ350ส่วนด้วย300นะครับ50นะครับลบด้วย25นะครับ คูณ40นะครับก็จะเท่ากับ 43.07 นะครับถ้าในห้องสอบก็น้องก็คิดประมาณได้นะครับแล้วเรามาแทนตรงนี้ก็จะเท่ากับ350ส่วนด้วย 43.07 นะครับเราก็ตอบมาว่าประมาณ81เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ2นะครับ ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของคลื่นกระแทกนะครับ อันนี้คือเครื่องบินนะฮะ เคลื่อนที่ไปด้วย VS นะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยคลื่นนะครับความเสียงออกมานะครับด้วย V-wave นะครับให้คนที่นะครับ ได้ยินอยู่ข้างล่างนะครับเมื่อระยะตรงนี้เป็นตั้งฉากนะครับมุมตรงนี้นะครับ เป็น30นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า sin เซตาก็จะเท่ากับ V wave ส่วนด้วย V source นะครับ V wave เป็น345ใช่ไหมฮะ เท่ากับ1ส่วน2ครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นไซน์30 ก็คือ1ส่วน2นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ V source เท่ากับ 690 นะครับ อันนี้เป็นคำตอบนะครับ ข้อนี้นะครับ อันนี้ พี่ใส่เพิ่มมา อันนี้อยู่นอกเหนือจากในชีตนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบ 9 วิชาของปี 2564 นะครับ นะครับ ชุดนักเรียน A ตรงนี้นะครับ ตบมือนะครับ P เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อันนี้ห่างไป 100 นะครับ มี นักเรียน B นะครับ อยู่นะครับ แล้วก็ได้ยินเดซิเบลตรงนี้นะครับ เท่ากับ 30 ใช่ไหมฮะ แล้วก็ 30 เนี่ยมันคือ 10 ล็อกส่วนด้วย I ส่วน I 0 ใช่ไหมฮะ I เท่ากับ P ส่วนด้วย 4 พาย กำลัง2ใช่ไหมฮะ อันนี้ตัดกันนะครับ 3 เท่ากับล็อกนะครับล็อกถ้าไม่เขียนอะไรนะฮะ ในวิชาคณิตศาสตร์ล็อกตรงนี้ถือว่าซื้อเป็น 30 นะครับ ก็คือ P นะครับ ส่วน นะครับ 4 พาย 100 นะครับ กำลัง2นะครับ อันนี้คือ I เฉยๆนะครับ แล้วก็คูณกับ I 0นะครับ1ส่วน I 0เพราะว่าอันนี้เป็นหารอยู่ขึ้นไปคูณ1ส่วน I 0ครับ1ส่วน I 0คือ 10กำลังลบ12นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ ฐานย้ายขึ้นไป 10กำลัง3เท่ากับ p ส่วนด้วย4พายคูณ10ยกกำลังลบ8นะครับ เมื่อย้ายฝั่งนี้ขึ้นมา เราก็จะได้ว่า p เท่ากับ4พายคูณ10ยกกำลังลบ5นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อนี้ครับ อันนี้นะครับเป็นข้อสอบแพท2ปี 2564 นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราอ่านโจทย์แล้วเราก็จะให้ กำลังนะครับ เท่ากับ P นะครับ R1 เท่ากับ1 เมตรนะครับ เบต้านะครับ1นะครับ เท่ากับ80 เดซิเบลใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะครับ ส่วน R2 นะครับ เท่ากับ200นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ I2 เนี่ยคำว่า ลดความเข้มลงไปร้อยละ60หมายความว่าเหลือ40ใช่ไหม เหลือ 40% นะครับ มันก็คือ40ส่วน100ของ P ส่วนด้วย4 พาย R กำลัง2ซึ่งเป็น R2 ใช่ไหมครับ แล้วก็จะถามว่า ความเข้มที่ R2 เท่ากับเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องหา I1 ส่วน I2 ซะก่อนนะครับI เท่ากับ P ส่วน A ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า A นี่มันคือ4 pi r กำลังสองใช่ไหมฮะ I 1ส่วน I 2ก็จะเท่ากับ P 1ส่วน P 2นะครับคูณหารย้ายขึ้นไปนะครับมันเป็น4 pi r 2กำลังสองส่วนด้วย4 pi r 1กำลังสองนะครับ4 pi ตัดกันเพราะฉะนั้น I 1ต่อ I 2ก็จะเท่ากับ P 1ต่อ P 2คูณกับ R 2ต่อ R 1ทั้งหมดกำลังสองนะครับ อันนี้คือ นะครับตรงนี้นะครับทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คิดในใจ นะครับ นะครับอันนี้ลบไปนะฮะถือว่าเราได้แล้ว นะครับ I 1ต่อ I 2นะครับเท่ากับ P 1นะครับส่วนด้วย40ส่วน100ของ P ใช่ไหมฮะ ก็แล้วก็คูณกับนะครับ R 2ต่อ R 1นะครับทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ I 1ต่อ I 2เท่ากับ100ส่วน40เพราะว่า P ตัดกันไปแล้ว200ส่วน1ทั้งหมดกำลังสองเราก็ได้ว่า I 1ส่วน I 2เท่ากับ10ยกกำลัง5นะครับ และเราก็จะคิดต่อตรงนี้นะครับ เบต้า1ลบเบต้า2เท่ากับ10ล็อก I 1ต่อ I 2นะครับตรงนี้เราได้แล้วว่าเป็น10กำลัง5นะครับก็เบต้า1นะครับก็คือ80ใช่ไหมฮะ ลบเบต้า2เท่ากับ10ล็อก10กำลัง5นะครับ อันนี้ได้เป็น50ใช่ไหมครับ10คูณ5ได้50เพราะฉะนั้น80ลบเบต้า2เท่ากับ50เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเบต้า2เท่ากับ30นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ30ก็คือช้อย1นะครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นวิดีโอเฉลยเรื่องเสียงพี่ก็เอาไว้เท่านี้นะครับถ้าน้องๆไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมาได้นะครับ